อันนี้ก็จะเป็นงานประเภทรั้วขัดแตะนะครับผมรั้วขัดแตะไม้ไผ่อย่างเงี้ยเนาะ มันทำอยู่หลายๆขนาดนะครับผมถ้าขนาดเล็กๆที่เส้นเล็กๆเนี่ยราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนิดหนึ่งนะครับผม เนาะแต่ละอันแต่ละอย่างมันมีตั้งแต่ขนาด55เซน คูณ165ขนาดเมตรขนาด2เมตรอย่างเงี้ยครับผมอยู่ที่ว่าเส้นเล็กเส้นใหญ่นะถ้าเส้นเล็กๆเนี่ยราคาค่อนข้างจะมันจะทำยากครับสานก็ช้าเนาะอันนี้จะเป็นตัวเกาะทั้งหมดเลยนะครับมันจะไม่มีตะปูสักตัวเลยนะครับนี่นะ มันจะล็อกไอ้ด้วยตัวของมันเองนะครับผมกับไอ้ที่ว่างานไอ้แตะเนี่ยเนาะสำหรับพี่ๆเขาก็จะเอาไปใช้งานในเรื่องของ เนี่ยแหละครับเรื่องของ ไอ้การตากนี่นะครับ นี่ครับผมนี่ก็จะมีหัวล็อกอย่างเงี้ยนะครับนี่ จะมีหัวล็อกหัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ป้องกันมอดนะครับตากให้มันแห้งก่อนเสร็จแล้วก็เอาไปทำการป้องกันมอดนะครับผมนี่ ครับชิ้นงานที่ว่าไอ้พวกรั้วขัดแตะอันนี้พี่ๆเขาก็จะเอาไป ไอ้ตากอันนี้ถือว่าจะเอาไปตากไอ้สมุนไพรนะ ตัวนี้นะครับผมพี่เขาบอกให้ไอ้ ตากแดดให้มันแห้งแล้วก็ลมควันนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับผม แล้วแต่วัตถุประสงค์ของการใช้งานเนาะถ้าเอาไปตากไอ้ใบไอ้ตากสะพวกสมุนไพรเนี่ยผมก็ไม่ได้ไอ้แช่ป้องกันมอดนะเพียงแต่ว่าเราต้องใช้งานตลอดยกเข้ายกออกเงี้ย ถ้าบางคนเอาไปทำรั้วทำบ้านทำหลังคาเพดานอันนี้ผมก็จะป้องกันมอดให้อย่างเงี้ยบางท่านก็จะเอาไปทำรั้วเฉยๆเนาะบางท่านก็ไปทำเพดานกั้นห้องเนี้ยมันมีเอาไปใช้งานอยู่หลายๆอย่างครับผม กับรั้วขัดแตะขนาดเล็กหรือว่าแตะบางท่านก็เอาไปตากพวกใบยาสูบอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าทำไมถึงทำเล็กเพราะว่ามันจะยกได้พอดีเลยนะ แตะตากใบยาสูบบ้างตากปลาบ้างทำปลาย่างบ้างเงี้ยแล้วแต่ พี่ๆเขาจะนำเอาไปใช้งานนะครับผมรั้วขัดแตะนี้บางคนก็ไม่ทำอะไรเลยก็ไปถึงก็กั้นห้องกั้นเอาไปกั้นได้เลยครับผม ไปถึงก็ยกเสร็จแล้วก็ใช้ลวดมัดเลยครับรั้วขัดแตะตัวนี้นะมันก็ทำงานได้ง่ายครับ พี่ๆบางคนบอกว่าเอาไปทำเพดานนะเอาไปกั้นห้องนะกั้นห้องก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ กั้นห้องไอ้กั้นทำผนังทำประตูทำหน้าต่างเนี้ย ได้หมดแล้วแต่พี่ๆเขาจะมีไอเดียเอาไปใช้งาน แต่ละอย่างแต่ละท่านเนาะครับผมกับพวกงานรั้วนะครับผม รั้วขัดแตะไซส์นี้ก็อยู่ที่ประมาณไซส์ขนาด55เซนคูณ165เซนนะครับ ไม่ได้ทำตัวใหญ่มากครับผม เริ่มต้นตัวหนึ่งก็ประมาณ80 บาทครับผมเนี่ยนะ ราคาเริ่มต้นที่ว่าสานอย่างเดียวนะ ถ้าจะให้ล้างให้ก็อีกราคาหนึ่งเนาะจะให้ จะให้ป้องกันมอดให้อีกก็อีกราคาหนึ่งเนี่ยครับผมกับการที่ว่าพี่ๆเขาจะนำไปใช้งานเนาะ บางคนบางท่านบอกว่าล้างให้หน่อยเป่าขนให้หน่อยแล้วก็ กันมอดให้ด้วยอย่างเงี้ยนะแช่น้ำยาบอริกบอแลกให้ด้วยอย่างเงี้ยอันนั้นก็อีกราคาหนึ่งเนี่ยบางคนก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะทำเสร็จแล้วก็เอาไปใช้งานสานเสร็จแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยครับราคาก็ไม่สูงมากครับผมมีทั้งขายปลีกขายส่งนะครับผมที่เขาบางครั้งสั่งมา200 300แผ่น500แผ่นอย่างเงี้ยก็จะทำให้กับร้านค้าและตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับผม